ไว้ดูไว้ดูไว้น้องดูไว้ ของมันตึงไหมล่ะน้องดูไว้ เก๊กป๊าขอเก๊กละกันอืม คนมันตึงอะหมาอืม ก็ทำไม่ได้ครับ เปิดเพลงอายุเคแป๊บ เซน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 นะอะไรเบนะอะไรกันเบนะอะไรเบนะ แค่นั้นแหละพอเหนื่อย เซนาตูเวนาตเซนา ตูเวนาเซนา
First blood.
เย็ดดูไว้ดูไว้ดูไว้คนคลิกเลยคนคลิกเลยดูไว้ดูไว้ ไม่เด้งนะไม่เด้งนะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยไม่เด้งนะ ดูไว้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  ตึงตึงตอนนี้มันตึงจ้ะ อ๋ออ่ะอยู่ดีก็โดนด่าดูไว้ดูไว้อยู่ดีก็โดนด่าเฉยเลย ดูนั่นดิ ชื่อเดเดเบนะซูเวนาเบนะยูจะไม่น่าทำเป็นนะ ยูกรุ๊ปเบบี้ สามศูนย์นะไม่เอาเจ็ดศูนย์นะน้องไม่เอาเจ็ดศูนย์นะ อ้าวคิงหายไปไหนอะ ไม่ต้องพิมพ์ครับมันไม่ขึ้น ไม่ต้องพิมพ์หรอกครับโอ๊ยโอ๊ยเหล็กเลยกระตุกเลย ชัดชัดครับ อยากอยากทำอะไร โอ๊ยโอ๊ย สุริเซนะสุรินาเซนะ เซนะ นาเซนะ สุรินาเซนะ พี่ดอกเขาที่ได้ จะวางให้วอลเฉยจะวางให้วอลเฉย
แต่แต่
นะเวลาเซนะ เวลาเซนะ โอ้ยเจ็บนั่นน่ะอะไรปะ First เอ้ยฟุกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ฟุกฟุกฟุกเลยฟุก ฟุกกระเป๋า ฟุกฟุกฟุกแน่นอน ฟุกแน่นอนฟุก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  ยังไงมันก็ฟุก มันไม่ชนะหรอก ฟุกกระเป๋าฟุกกระเป๋าเคนเอ็มเอ็ม พอดีพี่ไม่มีแคนครับพอดีพี่อยากสร้างแคนเองเดี๋ยว ซูนาเซนะซูนาเซนะ ซูนาเซนะ เสียงอะไรวะเฮ้ย เฮีย เย็ดเย็ดเย็ดโดนไปดิโดนไปดิ วางเลย คุณหมอช่วยผมด้วยคุณหมอ หมอ มีคนจะตายคุณหมอ คุณหมอครับ คุณหมอ มีคนจะตายคุณหมอ ยังไงไงไอ้บอหน้าหลังอะครับ อยากชัดโอ้เย็ด โอ้ยจ้ะ ก็จะแตก โอ้ ยกอด ตัวอู้จะแตกครับ จะ สุเวนะซาเทนะสุเว ซาเกนะสุเวนะซาเกนะ ซูซูนะซาเกนะ คุณหมอครับมีคนเจ็บคุณหมอ ระยะ First blood. ตกแล้วระยะจูบ ไม่นะเดี๋ยวผมไปดูทุกไปนะทุกไปนะทุกไปนะ ระยะจูบทุกไปนะเอาไว้ก่อนระยะจูบทุกไปนะ ไม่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 ลองคุมน้ำไม่ลองคุมน้ำไม่ลองคุมน้ำตีหัวอะไรนะ ตีหัวนะไม่ลองคุมนะ ตีหัวตีหัว ตีหัว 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 อานาซาเคนะซูจะเป็นนาซาเดนะ ซูซูนาซาเตนะ นาซาเกนะ นาซาเกนะ เยอะจริงสู้สู้ผมสู้อะไรอยู่ไม่ได้ ยิงลมหนึ่งดอกครับยิงนกตายหลายตัวละ เหี้ยตายเหี้ย มาตัวมาหน้าตัวผมครับตัวผมมาหน้าตัวผม นะเคนะ สู้เลยไหมนะดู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  เอาเอาเอาไอ้บอลลากเสือเลย อุ้ย เฮ้ยอัดตัวกูอีกแล้วลุยจะออก เอาเล่นท่าเล่นท่านี้เล่นตัวเล่นท่า
First blood.
เฮ้ยไม่ใช่อะไรยังแปลกๆนะ ไอ้จะพลิกไม่ได้เฮ้ย อย่าให้มันพลิก อย่าให้มันพลิกก็อยากเลยให้มันพลิกสิ จะให้มันทำไม ซื้อนะซื้อนะซื้อนะซื้อจะเป็นนั่นตะเกียนนะ ดูไว้นะ ดาเมจ ใกล้เคียงกันเหมือนเดิม ขนาดหัวทุกเม็ดอะครับ ดู ดูไว้ดูไว้สเต็ปสเต็ปปึ๊บปึ๊บมา ปึ๊บ มา ปึ๊บ มาแล้วมืออยากผิว น่าน่าเค โอ้ยเขาชอบหนีอ่ะ เอาไว้ อยู่หลังได้ไงอ่ะเฮ้ย เจ็บคุณหมอครับมีคนเจ็บคุณหมอ คุณหมอครับมีคนเจ็บคุณหมอ อาการผู้ป่วยเป็นยังไงเขาโดนเขาโดนผมยิงหัวครับเกือบแตกครับ นี่ครับคุณหมออีกแล้วเขาเจ็บอีกแล้วครับคุณหมอ ไม่ครับคุณหมอ ไม่ครับคุณหมอ คุณหมอครับมีคนตายอีกแล้วคุณหมอครับมีคนตายครับคุณหมอมีคนตายคุณหมอช่วยผมด้วยผมกลัวจังเลยครับผมกลัวศพครับ ช่วยผมด้วยผมจะตายด้วยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ ผมโดนโป pro player คาหัวเลย อะไรกันครับเนี่ยดูไว้ดูไว้นะที่ท่านผู้ชมดูไว้นะ แม่จะช่วยเทพอะครับน้องๆดูไว้ คือไม่ได้หรอ คือมาสเต็ปหน้าหลังอะครับ คือโอ้ยไม่ได้ โอ้โหโคตรเสียวเลย โอ้มาตัวผมมาตัวผม โอ้มาตัวผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกิดไป นี่คือไม้บอลติดเฉยแหละเกาะเกือบพังดูไว้ โคตรยามทักษะด้วย ติด ไอ้ยา ความอยากแพ้ คุณหมอมันผมเจอคนเรียมคุณหมอ คุณหมอครับผมเจอคนเรียม คุณหมอผมผมขอชาร์จนะคุณหมอ ความตึงของผม ตกลงไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้โดนตีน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  คุณหมอนี่คุณคุณหมอ คุณหมอครับไม่ควรจะตายคุณหมอ ผมขอไม่ดักนะ ถอยหลังให้แล้วกันถอยหลังให้แล้วกัน ระยะจูบดูไว้ระยะจูบระยะจูบ ระยะจูบ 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 อุ้ยด่านนี้น่ะถนัดสุดว่ะ มาดูเลย แป้งแป้งแป้ง โอ้โหขนาดยิงหัวทุกนัดอะครับทุกคนได้ไหมแค่สามพันอะ ถ้าผมแอปตัวเขาขอโทษแล้วกันพอดีผมไม่พัฒนา ผมไม่ใช้มาโคนะดูไว้ดูไว้นี่ อุ้ย เมื่อกี้ล่างไม่ติดแรก ติดติดไอ้วะ ระยะจูบใช่ระยะจูบนะไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เหลือมือว่ะ ซีซูนาซาเตนะซูซูซาซาเตนะ ว้าวติดโชคดีติด ว้าวเฮ้ยไม่เดียวนะดูนะไม่เดียว ไม่เดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูว่าธรรมดาได้เลยไม่เดียวนะ ก็ขอลาตัวไปก่อนละกันพอดีกินไฟไปเยอะละหยอกหยอกหยอก ก็อาจจะเกินเวลาสักนิดนึงแล้วครับก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอจบแค่สิบสามนาทีละกันบายครับทุกคนรักนะครับ